ต่อไปนี้จะเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกเพื่อให้สมองของคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ให้ความรู้กับคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาฟังก่อนนะครับ การสั่งสมองของตัวเองให้ดึงดูดเงินเข้ามา ไม่ใช่คือการนอนฟังอยู่บ้านเฉยๆโดยไม่ได้ออกไปทำอะไร แต่คนที่เรียนรู้และเข้าใจเรื่องนี้มาในระดับหนึ่ง เขาจะรู้ว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่จิตของคุณโฟกัส ในช่วงก่อนนอนมันเลยเป็นช่วงเวลาทองคำมากๆ ที่ตัวไม้กั้นสติจะถูกเปิดออก ทีนี้ล่ะครับ หากคุณเลือกจะฟังเพลงดราม่าหรือเพลงเศร้าก่อนนอนเมื่อไหร่ คุณก็จะมีคุณภาพชีวิตคล้ายๆกับบทเพลงหรือว่าบทละครก่อนนอน คนที่เขาเรียนด้านจิตใต้สำนึกมาลึกๆเนี่ยเขาระวังเรื่องนี้มากนะคุณ เขาจะไม่ปล่อยให้ใจตัวเองเศร้าหมองก่อนหลับแน่นอนครับ ดังนั้นคำสั่งจิตที่คุณจะได้ฟังจะถูกคัดกรองคำพูดมาอย่างดี ไม่สามารถอ่านจากหนังสือหรือฟังจากคลิปที่ไหนแล้วเอามาท่องให้คุณฟังได้ ต้องผ่านการเรียนรู้หลายปีจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง คือในต่างประเทศเขาจะไม่มีการมาสั่งแบบไทยบนบานศาลกล่าว ขอให้ฉันรวย ขอให้ฉันโชคดี ให้ชีวิตเจอปาฏิหาริย์อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ได้ผิด แต่การสั่งจิตแบบวิทยาศาสตร์ในต่างประเทศเนี่ย เขาจะตั้งคำถามว่า คุณจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนล่ะ ถึงสามารถไปหาเป้าหมายได้ เช่น อยากจะสั่งจิตให้สมองเราเนี่ยดึงดูดเงิน ก็ต้องถามไปอีกว่าคนที่เขามีสมองเงินล้าน เขาต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง จากนั้นก็เอาทั้งคุณสมบัติและเป้าหมายเนี่ยมาออกแบบเป็นสคริปต์เสียงสั่งจิต จริงๆมีขั้นตอนเยอะกว่านี้มากครับ แต่พูดให้คุณได้เห็นภาพและเข้าใจว่าทุกอย่างที่ทำออกมามันมีเหตุมีผลนะครับ มีขั้นตอนหมด เพราะคนที่ไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาอย่างจริงจังชัดเจนเป็นหลักสูตร เวลาไปสั่งจิตคนอื่นหรือทำคลิปออกมาใน YouTube เนี่ยเป็นเรื่องอันตรายมาก เพราะถ้ามีคำลบแม้แต่คำเดียวนะ มันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณไม่ไปไหน แล้วจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแบบไม่รู้ตัวครับ แต่การที่คุณได้ฟังในช่องนี้ครับ ขอให้คุณสบายใจได้ เพราะว่าทุกอย่างถูกคัดกรองมาอย่างดี คำสั่งจิตบางคำก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรง มีการทดสอบแล้วก็ส่งต่อคำสั่งจิตต่างๆมาเป็น 20-30 ปี ปลอดภัยแน่นอนครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่สนับสนุนเสียงสั่งจิตตลอดมา เพราะว่าในบางคลิปเนี่ยก็มียอดฟังจนถึง 1 ล้านกว่าวิว หรือแม้แต่คลิปล่าสุดก็มีคนฟังแตะแสนวิวเรียบร้อยแล้วครับ คุณสามารถเข้ามาฟังได้บ่อยๆจนกว่าโลกภายในของคุณมันจะเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในเรื่องนั้นๆนะครับ ในประเทศไทยอาจจะใหม่มาก แต่ต่างประเทศเขาฟังกันเป็น10กว่าล้านวิว แต่ถึงอย่างนั้นก็ขอยืนยันว่าไม่ได้บังคับให้คุณฟังทุกคนนะครับ คุณจะไปเลือกฟังคนที่ถูกจริตคุณมากกว่านี้ก็ได้ หรือไม่ว่าคุณจะเลือกฟังอะไรก่อนนอนก็แล้วแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ เพราะว่าเสียงสั่งจิตจะเหมาะกับคนที่ต้องการพัฒนาศักยภาพจิตใต้สำนึกก่อนนอนเท่านั้น เป็นแค่ตัวเชื่อมโยงให้คุณกลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่มีการนับถือเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน แต่จะนำพาให้คุณกลับมานับถือตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาเชื่อมั่นในพลังจิตใต้สำนึกของตัวเองที่มีอยู่ในตัวของทุกคนครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ใครที่กลับมาฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งให้ดูคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ล่าสุดด้านล่างนี้จะบอกเวลาไว้ชัดเจนคุณแค่กดคลิกไปที่เวลาครับระบบจะพาคุณมาตอนที่เริ่มสั่งจิตทันทีถ้าคุณพร้อมแล้วให้คุณหาสถานที่ ที่มีความสงบ ที่มีความสบาย อาจจะเป็นที่นอนของคุณหรืออาจจะเป็นพื้นที่นั่งของคุณ ตรงไหนก็ได้ที่ทำให้คุณสบายใจที่ทำให้คุณได้ผ่อนคลายและพักผ่อนได้มากที่สุด เพราะว่าต่อจากนี้จะเป็นการสั่งจิตใต้สำนึก เพื่อพัฒนาศักยภาพชีวิต ทั้งจิตและกายของคุณ ให้คุณนั่งหรือนอนในท่าที่ผ่อนคลาย ในท่าที่สบายที่สุด อยู่ในสถานที่ที่มีความสบายและผ่อนคลาย อากาศถ่ายเทบริสุทธิ์ ขยับปรับร่างกายให้มีความสบาย ให้มีความถนัด หลับตาลงอย่างเบาๆสบายๆเปลือกตาของคุณค่อยๆปิดตัวลงช้าๆช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้ากำหนดคำว่าสบาย หายใจออก กำหนดคำว่าผ่อนคลาย ทุกครั้ง และในหลายครั้งที่คุณหายใจเข้าและออก ช่วยทำให้เส้นประสาท และระบบการทำงานของสมองของคุณ ผ่อนคลาย ทุกครั้งที่ลมหายใจ ทำให้กล้ามเนื้อทั่วร่างกายของคุณผ่อนคลาย สบาย ให้คุณหายใจเข้าและออก ช้าๆช้าๆลึกๆลึกๆอย่างผ่อนคลายอย่างนี้ สัก5 วินาที เดี๋ยวผมนับให้เอง เพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกายอีกครั้งหนึ่ง ผมจะนับหมายเลข10ถึง1เพื่อเป็นการพาคุณจินตนาการสู่ความผ่อนคลายอีกครั้งหนึ่ง หมายเลข10ให้คุณจินตนาการถึงแสงสีขาว ที่มีความสะอาดบริสุทธิ์ มีความนุ่มละมุนตา สามารถมองเห็นได้อย่างนุ่มละมุนตา เหมือนกับการมองไปที่พระจันทร์ ที่มีความสว่างไสว ที่ส่องเต็มท้องฟ้าณเบื้องบน แสงสีขาวนวลตานั้น ส่องลงมาจากแหล่งแห่งพลังงานที่บริสุทธิ์ ที่อยู่ เบื้องบน แสงสีขาวที่มีความละมุนตา ละมุนใจ มีความเย็นสบาย ส่องลงมาบริเวณใบหน้าของคุณ ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าของคุณทั้งหมด ตั้งแต่หน้าผาก คิ้วทั้งสองข้าง ตาทั้งสองข้าง หูทั้งสองข้าง จมูก ปาก และคางของคุณ ผ่อนคลาย สบาย หมายเลข9แสงสีขาวนวลละมุนตา ส่องลงมายังบริเวณลำคอของคุณ ส่องลงมาจนถึงบริเวณหน้าอก และแผ่ขยายไปทั่วอก ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกของคุณ ผ่อนคลายสบายมากขึ้น ล้ำลึก ล้ำลึก สบายใจ ปลอดโปร่ง โล่ง สบาย หมายเลข8แสงสีขาว ส่องลงมาบริเวณไหล่ทั้งสองข้างของคุณ ให้กล้ามเนื้อบริเวณไหล่ทั้งสองข้าง ไปจนถึงด้านหลัง ผ่อนคลาย สบาย หมายเลข7แสงสีขาว ส่องลงมาบริเวณต้นแขนทั้งสองข้าง ไล่ลงไปจนถึงปลายนิ้ว10ทั้งสองข้าง ไล่ลงไปจนถึงปลายนิ้วมือทั้ง10ทั้งสองข้าง ของคุณ ให้กล้ามเนื้อตั้งแต่ต้นแขน ไล่ลงมาจนถึงปลายนิ้วมือทั้ง10ทั้งสองข้างของคุณ มีความสบาย มีความผ่อนคลาย หมายเลข6แสงสีขาว ส่องลงมายังบริเวณหน้าท้องของคุณ ทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความสบาย ผ่อนคลาย ไปทั่วหน้าท้อง หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย หมายเลข5แสงสีขาวส่องลงมาตั้งแต่บริเวณต้นขา ไล่ลงมาถึงบริเวณหัวเข่า ไล่ลงมาถึงบริเวณปลายเท้าทั้งสองข้าง นิ้วเท้าทั้ง10ของคุณทั้งสองข้าง ให้กล้ามเนื้อตั้งแต่ต้นขา เข่า น่อง ข้อเท้า เท้า ปลายนิ้วเท้าทั้ง10ของคุณ มีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เบาสบายมากยิ่งขึ้น ล้ำลึก กล้ามเนื้อทั่วร่างกายของคุณ มีความสบาย มีความผ่อนคลาย เบา สบาย ตั้งแต่ศีรษะ จดปลายเท้าของคุณ ระบบหายใจของคุณทั่วร่างกายทั้งหมด ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ผ่อนคลาย สบาย หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ตลอดเวลา 5 4 3 2 1 จิตสำนึกหลับลึกในทันที หลับลึก ลึกลึก ลงไปอย่างผ่อนคลาย หลับลึกลงไปอย่างสบาย จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึกในทันที ดีมาก จิตใต้สำนึกของคุณตอบรับคำสั่งจิต ได้อย่างดีเยี่ยม จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ จะเป็นการสั่งจิตเพื่อพัฒนาศักยภาพชีวิต ทั้งจิตและกายของคุณ สู่การมีสมอง เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยจิตใต้สำนึกของคุณ คือตัวรู้ตัวใน คือคลังสมอง คลังปัญญา คลังที่สะสมสมบัติ ขึ้นมาทำหน้าที่ช่วยควบคุมดูแล ขบวนการทางความคิดของคุณตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ให้กระบวนการทางความคิดของคุณ เป็นไปเพื่อการสร้างเงินล้าน กระบวนการทางความคิด กระบวนการทางอารมณ์ ที่ส่งผลต่อระบบประสาท และคลังสมองของคุณ ช่วยควบคุมไปในทิศทางที่เหมาะสม ที่เกื้อหนุน ให้มีความคิดที่ดึงดูดเงิน ดึงดูดสภาพแวดล้อม ดึงดูดผู้คน ดึงดูดปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการสร้างเงินล้านได้อย่างรวดเร็ว ได้อย่างง่ายดาย ได้อย่าง ทรงพลัง ให้สมองและระบบประสาทของคุณ ขับเคลื่อนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกอนุวินาที สู่การสร้างเหตุปัจจัย สร้างคุณสมบัติอันเหมาะสมในตัวคุณ ที่จะทำให้คุณสามารถมีไอเดีย มีความคิดในการสร้างธุรกิจ สร้างงาน ที่มีมูลค่าตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้าน ให้ทุกเซลล์สมอง ทุกเซลล์ประสาทของคุณ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม เต็มเปี่ยมประสิทธิภาพ สู่การขับเคลื่อนความคิด ให้ดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณในวิธีที่ถูกต้องที่เหมาะสม ง่ายดายและรวดเร็ว ถูกศีลธรรม สมองของคุณคิดถึงวิธีการดึงดูดเงินล้านเข้ามาหาคุณได้อย่าง รวดเร็ว สมองของคุณคิดถึงวิธีการดึงดูดเงินล้านเข้ามาหาคุณได้อย่างถูกต้อง สมองของคุณคิดถึงวิธีการดึงดูดเงินล้านมาหาคุณได้อย่างง่ายดาย นำพาให้คุณสามารถสร้างธุรกิจและการงาน สามารถทำหน้าที่การงาน สร้าง ผลงาน อันนำมาซึ่งมูลค่าของตัวเงินให้แก่คุณ เป็นจำนวนเงินมากกว่า 1 ล้านบาท ได้อย่างง่ายดาย คุณมีคุณสมบัติ ทั้งความคิด คำพูด การกระทำ ที่คู่ควรกับการดึงดูดเงินล้านเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย คุณมีสภาวะอารมณ์ที่เหมาะสมคู่ควร กับการดึงดูดเงินล้านเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย คุณมีความเชื่อมีทัศนคติที่เหมาะสมคู่ควรกับการดึงดูดเงินล้านเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย คุณมีศักยภาพที่เหมาะสมคู่ควร สามารถดึงดูดเงินล้านมาหาคุณได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าคุณจะมีความคิด มีคำพูด มีการกระทำใดๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ย่อมเป็นไปเพื่อการดึงดูดเงินล้าน ย่อมเป็นไปเพื่อการสร้างงานสร้างธุรกิจเงินล้าน ย่อมเป็นไปเพื่อการต่อยอดการสะสมเงินของคุณได้อย่างง่ายดาย ได้อย่างรวดเร็ว ได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องทุกประการ คุณมีสภาวะจิตที่ปลอดโปร่ง ที่บริสุทธิ์ ที่สูงส่ง ที่คู่ควร ที่เหมาะสมต่อการดึงดูดเงินล้านบาท คุณมีสภาวะจิตที่ปลอดโปร่ง บริสุทธิ์ สูงส่ง และคู่ควรเหมาะสม ที่จะรองรับจำนวนเงิน เข้ามาหาคุณเป็นจำนวนมากกว่า 1 ล้านบาท สมองของคุณเป็นเหมือนกับแม่เหล็กดึงดูดเงินล้านอย่างแท้จริง ทุกๆความคิดของคุณ ทุกๆไอเดียของคุณ ทุกๆจินตนาการของคุณ สามารถสร้างเงินล้านเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย สมองของคุณสามารถผลิตความคิดดีๆ จินตนาการดีๆ ไอเดียดีๆ ที่เป็นประโยชน์ ที่ถูกต้อง ถูกศีลธรรม ดึงดูดความสำเร็จในด้านการเงินเข้ามาให้กับคุณอย่างง่ายดาย สมองของคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่มีคุณสมบัติดึงดูดเงินล้าน ตรงตามความเป็นจริงทุกประการ สมองของคุณนำพาให้คุณขับเคลื่อนชีวิตไปสู่การทำงาน ไปสู่การเข้าสังคม ไปสู่การสร้างงานสร้างธุรกิจ ไปสู่การต่อยอดไอเดีย ที่เหมาะสมต่อการสร้างเงินล้านให้คุณอย่างง่ายดายและรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปสู่การทำงาน สู่การเข้าสังคม สู่การสร้างธุรกิจ สู่การต่อยอดไอเดียที่เหมาะสมที่คู่ควรต่อการสร้างเงินล้านให้คุณอย่างง่ายดาย รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ดีมากครับ จิตใต้สำนึกของคุณ ตอบรับคำสั่งจิตคำโปรแกรมจิตได้อย่างดีเยี่ยม หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ตลอดเวลา ต่อไปนี้ ผมจะนับหมายเลข 5 ถึง 1 อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการสื่อสารตรง เพื่อเป็นการตอกย้ำพลังงาน เพื่อเป็นการฝังคำสั่งจิตทั้งหมดที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง หมายเลข 5 ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า จิตใต้สำนึกของคุณ คือคลังสมอง คลังปัญญา คลังสมบัติ ช่วยให้คุณมีคุณสมบัติ มีศักยภาพ มีทัศนคติ มีสภาวะจิตที่ดึงดูดเงินล้าน ที่คู่ควรกับการดึงดูดเงินล้านเข้ามาหาคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆวัน มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทุกๆวัน หมายเลข 4 ทุกความคิดของคุณ ทุกไอเดียของคุณ ทุกจินตนาการของคุณ ที่ออกมาจากสมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ คือตัวรู้ตัวใน ส่งเสริมให้เกิดศักยภาพในการดึงดูดเงินล้านยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดเวลา หมายเลข 3 ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า จิตใต้สำนึกของคุณ คือเพื่อนแท้ของคุณ คือคลังสมอง คลังปัญญา คลังสมบัติ ช่วยนำพาไปสู่การดึงดูดเงินล้านได้อย่างรวดเร็วง่ายดาย หมายเลข 2 ขอให้ความรักความปรารถนาดีของผม พลังงานของความมั่งคั่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ในจักรวาลที่อยู่รอบๆตัวคุณ ช่วยให้คุณสามารถ สร้างเงินล้าน ดึงดูดเงินล้านเข้ามาในธุรกิจ เข้ามาในหน้าที่การงานของคุณ ที่เหมาะสมที่คู่ควรกับตัวคุณ เพราะคุณมีความเชื่อมั่น 100% ว่า สมองของคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน ที่สามารถผลิตความคิดดีๆ จินตนาการดีๆ ไอเดียดีๆ ที่ถูกต้องถูกทาง เหมาะสมและคู่ควรกับการดึงดูดเงินล้านได้อย่างง่ายดาย หมายเลข 1 ขอให้ข้อมูลคำสั่งจิตทั้งหมด พลังงานดีๆทั้งหมด ฝังลึกลงไป ในแกนสมอง แกนประสาท ทุกเซลล์สมอง เซลล์ประสาททั่วร่างกายของคุณ ในจิตใต้สำนึกของคุณ อย่างมั่นคง อย่างถาวรตลอดไป หมายเลข1ขอให้ข้อมูลทั้งหมดฝังลึกลงไป ในแกนสมอง แกนประสาท ทุกเซลล์สมอง ทุกเซลล์ประสาททั่วร่างกายของคุณ ในจิตใต้สำนึกของคุณอย่างมั่นคง อย่างถาวรตลอดไป ตั้งแต่ศีรษะ จดปลายเท้าของคุณปลอดโปร่ง โล่งสบาย ตลอดเวลา คุณผ่อนคลาย หลับสบายตลอดทั้งคืน